ลุงคนแม่น้อยว่าไปไส แนมบ่เห็น แต่แท้ลี้อยู่นี่ <laughs> แต่อยู่ในหลุม <laughs> หลุมภูเขาไฟ งามแฮงค่ะ ผู้บ่าวบ่อยากกลับค่ะ ผู้บ่าวอยากเล่นต่อ เป็นเวลา 1 ทุ่มค่ะ อีตาเว็นยังอยู่เทิงนี่ค่ะ อยู่นี่ตะเว็นจะมืดประมาณ 3 ทุ่มค่ะ กะคนเบาบาง ทางนี้เหลืออยู่แค่คู่เดียวค่ะ ว่าครอบครัวเดียวค่ะ แม่น้อยกะทยอยกลับกันละค่ะ ลูกๆ กะ <laughs> บ่อยากกลับ แต่ว่า เพราะว่าถ้ามันค่ำนะคะ ตะเว็นตก เขาจะแนมหาเส้นทางข้ามไปทางนี้มันจะยากนะคะ เพราะว่ามันจะมืดนะคะ วิวงามค่ะ แม่น้อยก็อยากอยู่ต่อค่ะ แต่ว่า 6 โมง 1 ทุ่ม <laughs> 6 โมง 1 ทุ่ม 1 ทุ่มก็คือว่าแม่น้อยต้องกลับบ้านค่ะ รถไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอีก มื้อนี้บ่แน่ใจว่าสามีจะพาไปกินข้าวทางนอกบ้านบ่นะคะ กะบ่ฮู้ว่าเฮาจะได้มาอีกก่อนกันมากันอีกบ่คะนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไกลค่ะ แต่ว่าลูกๆ มากค่ะ ลูกๆ อยากมาอีก ลูกว่าอยากมาอีกว่าซั่น กะถามเบิ่งก่อนค่ะว่าสามีเพิ่นจะพามาอีกบ่นะคะ กะขอบคุณหลายๆ นะคะเด้อสำหรับมื้อนี้นะคะ ที่เข้ามาชมมาติดตามมากดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับกันละค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 2 ทุ่มค่ะพี่น้อง 2 ทุ่ม อีตาเว็นอยู่ท่านี้ครับ ต้องฟ้าวกลับค่ะ ก่อนมันจะไฟตะเว็นลง เพราะว่ามันจะบังเขานะคะ จะมืดนะคะ แต่ก็ยังมีคนมานะคะ หนุ่มสาวพากันมานะคะเนาะ เป็นชายหาดที่จะสวีทนะคะ กะถนนคือเก่าค่ะ หลังจากเติมพลังได้แตงโมมาแต่ลืมช้อนกับส้อม <laughs> อดสิคะ อันนี้คือหมู่บ้านเพิ่นค่ะ มันอยู่กันแบบนี้ค่ะ
For 7 kilometers.
บ่หลายนะคะ เป็นหมู่บ้านน้อยๆ ค่ะ ที่เพิ่นสร้างขึ้นด้วย volcano ก้อนหินนะคะเนาะ ก้อนหินภูเขาไฟค่ะ น้ำเอาน้ำมาจะใส่น้อยเนาะ น้ำปั่นมาจะใส่ปูค่ะ จ้า ไฟฟ้า บ่มีไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้าจากแสงพระอาทิตย์ค่ะ นั่นค่ะ แม่น้อยพูดกัน แม่น้อยว่าแนมด้วยตาเปล่างามค่ะ นี่ค่ะ เส้นทางขากลับเฮานะคะ ก็บ่ปานใดค่ะ เพราะว่ามีรถอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็บ่มีรถขามานะคะ I think they do new, you know that they do wider, bigger the first time.
Small bit, yeah.
Small bit, but
Yeah, but not at the narrowest bit.
เออ
That's why I hurried up. You were asking me why was it going quick. That is actually the narrowest bit. There's no kind of
อันนี้เขาเฮ็ดใหม่ค่ะ มันก็เลยบ่ปานใดนะคะ แต่ก็คือเก่าค่ะ <laughs> นี่คือเส้นทางแม่น้อยเห็นพ่อปู่แล้วนั่งอยู่ข้างๆแม่น้อยจังซี่ค่ะ เราแนมลงไปตาราง ผู้เฒ่านะคะ
Up into the hills now, boy.
ขึ้นเขานะคะ ตอนนี้ก็คือว่ามันบ่ปานใดมันอาจจะย้อนแสงเนี่ยอาจจะบ่เห็นนะคะ อาจจะบ่ปานใดเพราะว่ามันบ่มีรถขามานะคะ มีแต่ขากลับอย่างเดียวนะคะเนาะ เบิ่งติล่ะค่ะ มันงามอีหลีนะคะเนาะ เทือกเขา เมฆกำลังชนก้อนเทือกเขานะคะ มองลงมาค่ะ เป็นชายหาดยาวนะคะ ท้องฟ้าสีครามกับทะเลสีครามนะคะ มันงามเป็นงามอีหลีค่ะ ถึงจะดูแห้งแล้งแต่ว่างามค่ะนะคะ ที่เผากลับเพราะว่ามันจะเขาหลังข้างหลังแม่น้อยนะคะ มันจะบังแสงพระอาทิตย์นะคะ เบิ่งเนี่ยค่ะ เมฆชนยอดภูเขานะคะ งามค่ะแม่น้อยว่างามนะคะ เป็นวิวที่แบบว่าสวยงามอีหลีค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็คือถนนรอบด้านข้างแม่น้อยนะคะ นี่ค่ะ ก็คือว่าขาไปนะคะต้องลงไปตรงที่วิวนะคะ ตรงที่ชายหาดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ขากลับนะคะจะเป็นเพิ่นต้องขับข้างนอกค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือถนนที่แบบว่า ถ้าใจบ่ถึงบ่กล้ามาค่ะ ขับรถใจบ่ถึงบ่กล้ามาอีหลีค่ะเบิ่งได้ค่ะ คือมันบ่มีทางกั้นเลยค่ะ แบบว่าสิเนี่ยว่าเฉียดเฉียดลงไปนี่ค่ะเบิ่งเลยค่ะพี่น้องเบิ่งเลยค่ะเอ้ย This one is more dangerous. เบิ่งเลยค่ะ ก็คือว่ามันยังบ่มีหยังแบบว่ากั้นเลยค่ะ เส้นทางแบบมาข้างก่อนมารถตู้นะคะโอ้พี่น้องเบิ่งนะคะ แล้วก็มีรถสวนทางมาเนาะค่ะเนาะโอ้โห มีรถคันหนึ่งแบบว่าล้อรถดีเอ็น
Jesus Christ.
Jesus Christ.
Fucking idiot. Fucking idiot. Out in the middle of the
Okay, you slow down, you not die quick.
มึงเนี่ยค่ะพี่น้องเส้นทางว่าหันนะรถเพิ่นมาแบบว่ากลางเลนนะคะบังเอิญโชคดีตรงที่ว่าสามีแม่น้อยเพิ่น Car coming.
Hmm?
Car coming.
Where?
Just near the corner here. They will come เนี่ยนะคะ
So will I be able to move here to this next push out bit?
เนี่ยใครค่ะ มีรถคันมาแบบว่าเราต้องแบบว่าสามัคคีกันค่ะต่างคนต่างขับมันก็คือบ่ไหวค่ะเพราะว่าอยู่ผู้อยู่ด้านจังซี่ค่ะบ่ไหวค่ะอาหารก็จอดให้รถคันหนึ่งโซ่สวนทางค่ะแม่น้อยบอกให้สามีว่าจอดค่ะเบิ่งแต่ละค่ะเบิ่งแต่ค่ะพี่น้องเขาน่าจะเฮ็ดแบบที่กั้นเนาะแบบว่าให้อุ่นใจหน่อยๆหนึง <laughs> นี่บอลเลยค่ะแต่คือเพียวๆนะคะ เพียวๆทั้งนั้นนะคะเบิ่งเนี่ยค่ะ คือถ้าพลาดก็ขึ้นนะคะก็ลงลงหัวตารางติละค่ะนี่ค่ะมาพุ่นน่ะเอาบ่เอาเอาเอาหน้าต่างโอ้เจียแต่หาทางขึ้นมันสไลด์ขึ้นแบบมันแนมบ่ค่อยเห็นค่ะ เพราะว่าย้อนแสงนะคะนี่ก็คืออันตรายอย่างหนึ่งค่ะ คือว่าเขาแนมบ่เห็นแล้วก็เขาอยู่ฝั่งแบบนี้นำนะคะนี่ค่ะบ่มีรถมากับบ่ปานใดเราสามารถขับอยู่กลางเลนได้ค่ะถ้ารถมาก็คือเนี่ยค่ะคือแบบว่าขอบสุดนะคะเป็นเลนขอบสุดเลยค่ะมีรถคันมาตามหลัง จอด
Hey,
จอดตจอด
where's the star now?
จอด say hello แกะ
What's up, my
แม่แม่เป็นซบยูบูบี more than you ซบแม่บูบี
Adios.
เสียงเสียงสามีหาย
See?
มีเออมีรถมาค่ะ มีรถมาค่ะพี่น้องเพราะบางคันเพิ่นก็โอเคค่ะ เพิ่นก็ขับเบียดเบียดให้เนาะค่ะ บางคันก็แบบว่ากลางเลยค่ะมองเลยค่ะเส้นทาง เส้นทางนะคะตอนนี้ค่ะแม่น้อยย่างก็ที่นี่ค่ะ เพราะว่าแม่น้อยอยู่ขอบสุดนะคะ I don't see that. I don't see.
That's it. Big white thing coming up.
อืม
Where is that?
เนาะ Him gone, him go down.
Straight. That's too big.
Too quick.
That's well for me. Can help it.
In 300 meters, turn right onto Carretera Punta de Jandia.
Watch your whip, please. Oh, Jesus. Corner, we won't make it.
คนขับเร็วคนเนี้ย
El Capitan. Don't be scared. Narrate. Narrate, John. Don't be scared.
Yeah.
And yeah.
เขาจะไปสิ้นสุดของพื้นดินของเกาะนะคะ
See the light.
วิวทะเลค่ะ ถนนบ่ปานใดค่ะ ถนนราบแล้วก็ใหญ่นะคะก็สามารถเฮ็ดใหญ่ได้ค่ะ แต่ก็คดงอคืองูเงี้ยวคือเก่าค่ะพี่น้อง
I can't see.
เขาบอกว่าหม่องนี้หม่องพระอาทิตย์ตกจะงามเขาว่านะคะ
Oh, Jesus Christ.
Maybe let's maybe I'll keep quiet of McDonald's and Burger King. Then we see Thomas say that
ย้อนแสงค่ะ
Something happened.
You okay, John? You scared?
มาแล้วค่ะมาฮอดแล้วค่ะ เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านเล็กๆนะคะ เป็นหมู่บ้านเนาะบ่ไม่นอนไม่แน่ใจเบิ่งคือหมู่บ้านค่ะ
It's mobile homes.
โอ้ mobile home.
Look.
อืมเอาเราจะ mobile home อ๋อ like a
Yeah, there's no one
for good mobile home for good before holiday.
Yeah. I'd say a lot of these people are squatting.
What's squat?
I don't think they own the land. Do you know what I mean?
อืม
I'd say they're all gone, aren't they?
Don't go, no one living there.
I don't think there's anyone living there anymore.
All still have house.
What did you
They do.
They actually have a shop. Wow.
Jesus Christ. It's the lighthouse. You gone past it?
Not yet.
Huh?
Not yet.
We need to be past the lighthouse.
Over there.
Oh, yeah, there is. Jesus, I went.
I see two people.